สุราษฎร์ธานีเป็นจังหวัดที่มีแหล่งท่องเที่ยวมากมายครับ วันนี้ผมจะพาคุณไปอีกที่หนึงครับ
บ้านธารน้ำร้อนเป็นหนึ่งในแหล่งท่องเที่ยวชุมชนนวัตวิถีของดีเมืองสุราษฎร์ที่ซ่อนตัวอยู่ในอาณาเขตของสำนักสงฆ์ธารน้ำร้อน ณ หมู่ที่ 1 ตำบลเขาถ่าน อำเภอท่าฉาง จุดเด่นของที่นี่ก็คือบ่อน้ำพุร้อนขนาดใหญ่ที่ตั้งอยู่บนป่าพรุน้ำเค็ม และแวดล้อมไปด้วยลานหินโลกพระจันทร์ มันถูกค้นพบและทำหน้าที่บำบัดฟื้นฟูสุขภาพของชาวบ้าน และชาวอำเภอใกล้เคียง มาตั้งแต่ปี 2514 โดยเป็นที่รู้จักในนาม บ่อน้ำร้อนเขาถ่าน จากการสำรวจทางธรณีวิทยา จัดให้บ่อน้ำร้อนแห่งนี้เป็นบ่อน้ำร้อนชนิดอุ่น และเป็นบ่อน้ำร้อนเค็มที่พบเพียงไม่กี่แห่งในประเทศ
น้ำที่นี่ใสมากเลยครับ แล้วก็อุณหภูมิอยู่ในช่วงประมาณ 40-50 องศาเซลเซียส มีกลิ่นกำมะถันเล็กน้อยนะครับ บ่อมี 2 บ่อนะครับ สามารถที่จะมานั่งชมวิวชิลๆแล้วก็แช่น้ำร้อนได้นะครับ บรรยากาศโอเคนะครับ
จากประสบการณ์ของชาวบ้านที่มาอาบแช่เป็นประจำเล่าว่า น้ำในบ่อช่วยบรรเทาอาการเคล็ดขัดยอกได้ชะงัด ส่วนผู้ป่วยโรคข้อเสื่อม อัมพฤกษ์ อัมพาต เมื่อแช่เป็นประจำก็มีอาการดีขึ้น แต่สิ่งที่ถูกใจสาวน้อยสาวใหญ่มากก็คือ โคลนสีดำที่เห็นนี้ ซึ่งนอกจากจะมีสรรพคุณบำรุงผิวให้ขาวเนียนใส อ่อนกว่าวัยแล้ว ยังช่วยลดการอักเสบของสิวได้ดีด้วย
ที่นี่ถือเป็น unseen ของอำเภอท่าฉาง บ่อน้ำร้อนเค็ม หนึ่งเดียวในจังหวัดสุราษฎร์ธานี ผมก็ขอเชิญชวนท่านที่สนใจ แวะมาแช่น้ำร้อนท่ามกลางธรรมชาติ เสร็จแล้ว ต่อขึ้นไปทำบุญ ชมวิว วัดธารน้ำร้อน สุขกายต่อด้วยสุขใจรับรองสุขภาพดีครับท่าน